นิทานก่อนนอน ตอน คนหวงวิชา
ในสมัยที่จีนนั้นมีการสอบจองหวน มีสำนักวิชาหลายสำนักที่เปิดสอนวิชาความรู้แก่บุรุษผู้ใฝ่ศึกษาและต้องการที่จะสอบจองหวน และในสำนักแห่งหนึ่งก็มีผู้ที่มาร่ำเรียนวิชาอย่างมากมาย แน่นอนว่าก็จะมีผู้ที่หัวดีเข้าใจอะไรทุกอย่างกับผู้ที่ค่อนข้างหัวช้า และในสำนักแห่งนั้นก็มีศิษย์เอกอยู่สองคนก็ได้แก่อาเฟยกับอาลี่ อาเฟยนั้นเป็นลูกขุนนางใหญ่โต เขามาเรียนที่นี่ได้ก็เพราะพ่อของเขารู้จักกับอาจารย์ ส่วนอาลี่นั้นเป็นลูกชายของคหบดีผู้มั่งคั่ง ด้วยความที่อาเฟยเป็นลูกขุนนางใหญ่ ท่านพ่อและท่านแม่ของเขาจึงหวังในตัวเขามากว่าเขาจะสอบตำแหน่งจองหวนได้ ส่วนอาลี่นั้นท่านพ่อนั้นอาจไม่ได้หวังเท่ากับท่านพ่อท่านแม่ของอาเฟย เพราะหากว่าเขาไม่สามารถสอบได้ เขาก็สามารถกลับมาดูกิจการที่บ้านได้ อีกสิ่งหนึ่งที่ต่างกันของอาเฟยและอาลี่ก็คือ อาเฟยจะเป็นคนที่หวงวิชามาก ไม่ว่าใครจะมาถามถึงเรื่องวิชาความรู้อะไรเขาก็มักจะไม่ตอบ หรือไม่ก็หาทางเลี่ยงอยู่เสมอ เพราะเขากลัวว่าหากว่าเขาสอนใครแล้ว คนคนนั้นก็จะเก่งเกินหน้าเกินตาไป ส่วนอาลี่นั้นเขาเป็นคนที่มีจิตใจเอื้ออารี หากว่าใครมาถามอะไรเขาก็จะตอบไปเต็มความสามารถ บางครั้งเขาก็เชื้อเชิญเพื่อนๆ กลุ่มใหญ่มาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องที่เรียนที่บ้านของเขา ซึ่งส่วนใหญ่แล้วอาลี่ก็จะเป็นคนที่อธิบายวิชาความรู้ยากๆ ที่อาจารย์สอนมามากกว่าคนอื่นๆ เมื่ออาเฟยเห็นการกระทำของอาลี่ก็อดที่จะสงสัยไม่ได้ วันหนึ่งอาเฟยกับเห็นอาลี่นั่งอ่านตำราอยู่เพียงลำพังใต้ต้นไม้ในสำนัก จึงได้เดินไปหาและไต่ถามด้วยความสงสัย
ข้าถามท่านจริงๆเถอะนะ การที่ท่านไปอธิบายวิชาความรู้ ท่านไม่กลัวบ้างหรอว่าเขาจะแย่งตำแหน่งจอมหวนของท่าน
เมื่อได้ยินคำถามของอาเฟย อาลี่ก็สั่นหัวพร้อมกับยิ้มน้อย
หาเป็นเช่นนั้นเลยท่าน การที่ข้าอธิบายวิชาความรู้นั่นแหละที่ทำให้ข้ามีโอกาสได้ตำแหน่งจองหวนมากยิ่งขึ้น
เฮ้อ ท่านพูดเหมือนเป็นเรื่องของเด็กอมมือ ข้าไม่พูดกับท่านแล้ว
ว่าแล้วอาเฟยก็เดินจากไป หลังจากที่ทุกคนสอบบัณฑิตกันหมดแล้ว แน่นอนว่าเกือบทุกคนในสำนักก็เดินทางไปสอบจองหวน อาเฟยนั้นก็ยังนั่งทบทวนตำราเพียงลำพัง ต่างกับอาลี่ที่นั่งทบทวนและอธิบายให้กับเพื่อนอีกหลายคน เมื่อการสอบผ่านไปและประกาศผลสอบออกมา ผู้ที่ได้ตำแหน่งจองหวนก็คืออาลี่ ซึ่งทำคะแนนได้ค่อนข้างสูงเลยทีเดียว ส่วนอาเฟยนั้นก็ได้ตำแหน่งรองลงมาจากอาลี่อยู่เยอะเลยทีเดียว และในขณะที่อาเฟยกำลังเศร้าเสียใจอยู่นั้น อาลี่ก็เดินไปหาและกล่าวว่า
อาเฟยเอ การที่เราอธิบายวิชาให้ผู้อื่นนั้น ก็เท่ากับเราเรียนเพิ่มขึ้นสองเท่าตัวเลยทีเดียว
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ขณะที่เราสอนผู้อื่นนั้น สมองของเราก็เรียนไปด้วย